ตัวสีเหลืองเป็นยังไงคะพิเศษยังไงบ้าง ตัวนี้ราคาเท่ากันไหมคะ
ครับ ราคาเท่ากันครับ
อ๋อจาก 1,190 บาทลดเหลือ 990 บาทเท่ากันเลย
ใช่ครับ
มาดูค่ะ ตัวนี้จะเป็นรถเข็นนะคะ มีเพื่อนซีเหรอคะน่าช้างกับฮิปโปเหรอคะ
ใช่ครับดู
เวลาเข็นไป ช้างกับฮิปโปก็พยายามจะโยกจะเต้นด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็จะมีเสียงปิดปิดด้วยครับ
เสียงปิ๊ดปิ๊ดยังไงคะ อ๋อ ดังปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดน้อยๆนะคะ
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้ปรับหนืดได้ไหมคะพี่เต้คะ
ปรับได้ครับแต่ตัวนี้จะไม่มีเสียงนะครับวิธีปรับเดี๋ยวให้เราหมุนตรงนี้เลยครับ
อ๋อ หมุนตัวนี้ปรับหนืดได้เลย
ใช่ครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่ดีเนาะ น่าจะเข็นง่ายนะคะเนี่ย
ครับ
โอ้ สวยมากเลยค่ะ แม่จ๋าวันนี้มีบอกแล้วมีแต่ของสวยๆนะคะ
ใช่ครับ
น่าซื้อทุกชิ้นเลยนะคะแม่
ครับ
รีบมาซื้อเลยนะ
ใช่คร
นอกัจากตัวนี้แล้วมีตัวไหนอีกคะ
บ มีครับ
โอ้ ตัวนั้นเท่จังเลยพี่เต้